ครับวางซ้ายเข้ามาอีกแล้วครับทางด้านอุดมเล็ก แต่ที่ต้องระวังอาวุธเด็ดนี่ครับโอ
โอ้
ย้
ย
โอ้การันตีไว้แล้วครับ
โอ
แล้วก็เป็นจริง้ๆด้วยครับ
ย
โอ้แก้มือสำเร็จครับ
โอ้ย
อุดมเล็กนุปราณบุรีครับหรือว่าอุดมเล็กกำนันลีณุปราณบุรีจากประจวบคีรีขันธ์ครับ
จังหวะหลวมเข้ามาครับสองแรงบวกเลยครับ
โอ้ ต้องบอกว่าตั้งแต่ไก่โฮเลยครับ ผู้ชมคู่นี้เนี่ยคมทั้งคู่ครับเปี้ยงเข้ามาครับ โอ้จั่วลมไปก่อนครับทางด้านเจ้าซุปเปอร์เคนดูครับเหวี่ยงซ้ายแล้วหลุดครับพอหลุดนี่
โอ้ย
แม่นครับ ดึงจังหวะได้ก่อนครับอาศัยความนิ่งครับนี่ครับจังหวะดึงหนึ่งจังหวะแล้วทิ้งด้วยซ้ายตรง โอ้โห หลับเลยครับ แม่ไม่เสียเวลานับเลยครับท่านผู้ชมครับกรรมการสนธยาไพรอนันต์โบกมือยุติการชกทันทีครับหลับกลางอากาศไปแล้วครับ
Ladies and gentlemen, after just one round of action, we have a winner by way of technical knockout, red corner, อุดมเล็ก กำนันลีณุ ปราณบุรี.